หนึ่งขั้นตอนกำจัดสารเคมีอีกหกขั้นตอนครับแล้วก็กำจัดเชื้อโรคอีกสี่ขั้นตอนด้วยกันหนึ่ง หก สี่นี้นะครับผมอยู่ในเครื่องทำน้ำแร่ Alklamag นั่นเอง เวลาลูกค้าถามว่าเอ่อ Alklamag ทำเขาเรียกว่าขั้นตอนของ Alklamag มีอะไรบ้างอ๋อพี่หนึ่ง หก สี่เลยกรองฝุ่นหนึ่งขั้นตอนกำจัดสารเคมีอีกหกขั้นตอนแล้วก็กำจัดเชื้อโรคอีกสี่ขั้นตอนด้วยกันอยู่ในเก้าขั้นตอนที่ บอกไปเมื่อสักครู่นี้ผมมีคำถามครับทุกท่านครับเวลาลูกค้าถามว่าขั้นตอนไหนที่ทำให้น้ำมีแร่ธาตุ คำถามนี้พบบ่อยมากเวลาลูกค้าจะซื้อเครื่อง Alklamag ของเราครับคำตอบคือขั้นตอนที่
สี่
ขั้นตอนที่สี่แล้วก็ ในขั้นตอนของ Alklamag บอลนั่นเองทวนคำถามอีกรอบหนึ่งนะเวลาลูกค้าถามว่า
อ๋อ
ขั้นตอนไหนของ Alklamag เพิ่มแร่ธาตุในน้ำแล้วก็บอกว่าพี่ขั้นตอนที่สี่แล้วก็เจ็ดในขั้นตอนของ Alklamag บอลซึ่งเมื่อน้ำไหลผ่านนะพี่นะ Alklamag บอลจะปล่อยแร่ธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมมากับในน้ำนั่นเอง ซึ่งแคลเซียมนั้น แร่ธาตุแมกนีเซียมและ แคลเซียมที่ปนเปื้อนเอ่อที่ปนเปื้อนที่ให้มากับในน้ำเนี่ยแมกนีเซียมช่วยบำรุง กล้ามเนื้อแคลเซียมบำรุงกระดูกพี่ดังนั้นดื่มน้ำทั้งทีเนี่ยบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อไปด้วย ประมาณนี้ นะครับ ต่อมา อย่างที่บอกไปนะครับ